สวัสดีครับ วันนี้ก็เกิดข้อผิดพลาด พอดีว่าจะทำการดริปกาแฟ แต่ดันลืมเอากระดาษดริปมาครับ ก็เลยจะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า กาแฟก็บดแล้ว ทำไงได้ ก็เทกาแฟใส่เลยแล้วกันครับ ก็เป็นเหมือนการต้มกาแฟเลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ของรสชาติในการทำหอมมาก มีความหอมของกาแฟนะครับ แต่ก็จะเข้มหน่อย เพราะจะไม่เหมือนดริป หอมหวานเช่นเคย เพื่อนๆคนไหนที่ชอบดื่มกาแฟก็ลองไปทำกันได้นะครับ ปริมาณของกาแฟที่ผมบดนะครับ ก็ใช้ ยี่สิบ กรัม ส่วนน้ำที่ผมใช้ในการต้มครั้งนี้ก็ สามร้อย ครับ ผมใช้ช้อนคนนะครับ สไตล์เหมือนกาแฟของญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นการต้มแล้วคนเพื่อให้รสชาติของกาแฟออกมาได้เต็มที่ขึ้นหลังจากที่ผมคนแล้วปล่อยให้กาแฟตกตะกอนสัก ห้า นาทีนะครับ ก็จะง่ายในการเทออกมาดื่ม เทค่อยๆเพื่อไม่ให้กาแฟที่นอนก้นอยู่ขึ้นมานะครับ หอมจริงๆครับ